เริ่มต้นออนไลน์ได้ง่าย ๆนะคะ แค่ทำแบบนี้คราวนี้ถ้าคุณใช้วิธีนี้นะคุณจะไม่ต้องเริ่มเริ่มหยุดหยุดอีกต่อไปหนึ่งวิธีที่หน่อยจะแนะนำนั่นคือ ให้ใช้ AI เป็นเครื่องมือ ลูกศิษย์ชอบบอกว่าคิดคอนเทนต์ไม่ออกคอนเทนต์ตันนู่นนี่นั่น คุณรู้ไหมว่าจริง ๆ แล้วไปถาม AI เลย 2 แอปที่นิดหน่อยให้เลยคือ 1 Chat GPT แต่ที่หน่อยชอบมากกว่าอีกอันหนึงก็คือ Title Generator เดี๋ยว insert ให้ดูไปลองใช้ 2 อันนี้นะ ถาม Chat GPT ว่าจะทำคอนเทนต์เกี่ยวกับเรื่องของคุณยังไง แล้วก็ถ้าเป็น Title Generator นะ คุณแค่คีย์เข้าไปเลยว่า เช่น คุณอยากทำคอนเทนต์เกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ search เข้าไปเลย มันจะมีพาดหัวเด็ด ๆ มาให้คุณแล้วเอาไปใช้ได้เลยจำไว้เลยนะว่า AI มาช่วยให้คุณเริ่มต้นทำออนไลน์ได้ง่ายขึ้น เพราะฉะนั้นนี่หน่อยบอกเลยว่าสิ่งนี้จะทำให้คุณไม่ต้องคิดมาก ไม่ต้องตกหลุมตัวเองไม่ต้องเดี๋ยวค่อยทำมีคนช่วยคุณคิดแล้ว เพราะฉะนั้นรีบใช้มันให้เป็นประโยชน์ ถ้าใครอยากแบบว่าลุยออนไลน์แบบสุดตัวเปลี่ยนชีวิตด้วยออนไลน์และ AI นะเนี่ยไหนกำลังจะมีสัมมนาใหญ่วันที่ 7 พฤษภาคุณรู้ไหมว่าสัมมนานี้จัดหนักจัดเต็ม ไม่ได้มีแค่เรื่องคอนเทนต์แต่มีเรื่อง AI ที่เปลี่ยนชีวิตคุณในทุกมิติใช้ AI มาช่วย อย่าคิดว่ามันยากเพราะ AI วันนี้มันเป็นสิ่งที่ใหม่คุณเลยรู้สึกว่าเฮ้ยมันยากไปหรือเปล่า แต่มันจะกลายเป็นโซเชียลมีเดียทุกวันนี้คุณใช้โซเชียลมีเดียทุกวันใช่ไหม AI ต่อไปจะเป็นแบบนั้น มันจะเป็นผู้ช่วยคุณทุกวันเลย เพราะฉะนั้นรีบใช้ก่อนคุณจะได้รวยก่อน มาเจอกัน 7 พฤษภาไปแล้วทุกคน